Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ปืนใหญ่ลำแสงสามชั้น
ช้าเกินไป ในเมื่อพวกแกชอบพิธีต้อนรับกันนัก งั้นก็ใช้ชีวิตของพวกแกมาล้างพื้นหอคอยแห่งนี้ซะเลย
ชั้นที่หนึ่งปีศาจถูกกำจัดหมดสิ้น
ชั้นถัดไป
ชั้นที่สองปีศาจถูกกำจัดหมดสิ้น
สโนว์
ฮ่าฮ่า ยังมีเวลามาสนใจคนอื่นอีกหรอ
ชั้นที่สามปีศาจถูกกำจัดหมดสิ้น
แปลกจริง ทำไมจู่ๆถึงรู้สึกว่าร่างกายหนักขึ้นและเคลื่อนไหวช้าลงล่ะ หรือว่า
ในที่สุดก็รู้ตัวแล้วสินะ
หมอกพิษหลอนประสาท
เลิกดิ้นรนเถอะ ไม่มีใครสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระภายใต้ค่ายกลนี้
ชั้นที่ เอ็น
หนูน้อยความเร็วของเธอช้าลงแล้วนะ
ชั้นสุดท้าย
ผู้พิทักษ์ชั้นสุดท้ายกลับเป็นปีศาจแกงคู่เจ็ดครีบสีดำหนึ่งตัว สีแดงแทนพลังโจมตี สีเหลืองแทนการป้องกัน สีน้ำเงินแทนความเร็ว สีเขียวแทนการฟื้นฟู สีม่วงแทนพลังมายา และตอนนี้เมื่อเพิ่มสีดำซึ่งเป็นตัวแทนของมิติและเวลาเข้าไปด้วย แดง เหลือง น้ำเงิน เขียว ม่วง ดำ รวมกันครบสมบูรณ์แล้ว การควบคุมพลังแห่งมิติและเวลา นี่คือพลังของทุกคุณสมบัติอย่างแท้จริงงั้นหรอ ฉันสามารถรับรู้การไหลเวียนของมิติและเวลาได้ ผลักมันออกไปก็คือชั้นบนสุด ที่ที่ราชาองค์ใหม่อยู่ ก่อนหน้านั้นทุกคน
ตอนนี้กังโล่ป้องกันไม่ได้แล้วสินะ ไปตายซะ
หยุดเวลา
ขอโทษที่ทำให้รอนาน ฉันได้รวบรวมแกนทุกประเภทครบแล้ว ทำลายกำแพงนั้นลง และหลอมรวมพวกมันเข้าด้วยกัน ฉันจะทำให้พวกเธอวิวัฒนาการอีกครั้ง
Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ